ขอเจริญพรขอบใจสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องน้ำที่กำลังทำกันอยู่ในประเทศของเรา น้ำตื้นๆแต่ก็มองเห็นพื้นทรายเห็นความสวยงามของก้อนกรวดเนี่ยยากเหมือนกันถ้าน้ำกระเพื่อม เหมือนกันปัญหาตื้นๆแต่ถ้าหากว่าใจไม่นิ่งพอ ก็คงจะไม่เจอต้นตอของปัญหาง่ายๆ ความตื้นแต่ถ้ามีปัญหาคือการกระเพื่อม นะก็จะยิ่งไปกันใหญ่ถ้ากระแทกกระทันกระทืบกระทุ้ง ก็ยิ่งเกิดความฟุ้ง ของฝุ่นและยิ่งทำให้กระเพื่อมหนัก ก็ขอขอบใจที่แก้ปัญหาร่วมกันด้วยการไม่ใช้อารมณ์ที่เชี่ยวกราด ว่าจะเป็นปัญหาของใครและจะจบยังไง ยังต้องมีปัญหาให้ร่วมแก้อีกเยอะเลยท่านทั้งหลาย วันนี้เรายังมองเห็นความสามัคคีในประเทศของเราได้ค่อนข้างชัด ด้วยการที่พยายามลดความกระเพื่อม ใช้ใจนิ่งๆร่วมกันแก้ปัญหาทุกภาคส่วนที่กำลังทำกัน นะก็ขออนุโมทนาว่าการร่วมมือ และที่สำคัญคือถ้าใจนิ่งพอ นิ่งๆเราก็จะเจอ การแก้ปัญหา แต่ถ้าปัญหาตื้นแล้วใจไม่นิ่งก็จบยากเหมือนกัน ดังนั้นความไม่เชี่ยวกราดของอารมณ์ ก็ถือว่าเป็นการทำให้เราได้เห็นต้นเหตุของปัญหาได้ง่ายขึ้นขออนุโมทนากับทุกท่านที่ทำงานเพื่อประเทศของเราเจริญพร